ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ยามเย็น อากาศกำลังดีเลย มาเด็กๆมา
เดินเล่นเดินเล่น
นี่เดินเล่น
อย่าออกไปถนนสิเดินข้างในนี้
เดินเล่นดู
กินนมไปแล้วนะ
หาแมงมันกันไหม วันนี้เมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะ ไม่รู้มีแมงมันหรือเปล่า มีแมงมันไหม
สวัสดีครับ แล้วกลับไปเลย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
everyone เป็นแฟน
แฟนแฟน ให้ชมบรรยากาศยามเย็น เมื่อคืนฝนตกหนักเลยตกทั้งคืน ยามเย็นวันนี้ก็อากาศดีมาก
อุ้ยดอกไอ้นะสีม่วงเต็มเลย อะไรนะ
ๆดอกผักตบนี่ไง
สีม่วงเต็ม
คลองหน้าบ้านนี่ก็
สวยนะ หนูชอบน่ะ เหมือนแบบเหมือนจะใส่แจกันแล้วสวยอะ ยุ่งของเขา
<laughs>
โอ้น้อง
โอ้เมื่อกี้เห็นกระรอกหางขาวนั่น
น้องไปเอาน้องมาเร็ว
กระรอกหางขาว โดดไปขึ้นต้นสักไปแล้ว หางขาวๆ
ไอ้นั่นสองพี่น้องล้ม
อะไรกันอะไรกัน
ตั้งเหนื่อย เลยล้มไปเลย
อุ้ย นี่ใคร ทำไมหน้าเจ้าดำอย่างนี้
อันนี้ไก่แม่ลาย
ไปเข้าบ้านเลยเข้าบ้าน เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
เข้าบ้านตัวเองเลยไปไป
โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยเข้าบ้านเลย ออกมาเล่นนอกบ้านนะรถเหยียบนะ
เมื่อก่อนทำไมมีเยอะตอนนี้ทำไมมีเยอะ ผมจะเชื่อให้หน่อยไหมอ่ะ
เดินขยับแข้งขยับขา
โอ้ไม่ หินเคฟเค้ก ราดสตรอเบอรี่ด้วย
หินเคฟ
หินเคฟเค้ก
พี่เล็กบอกว่าอันนี้หินเคฟเค้ก
อันเล็ก เนี่ยราดสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
หินเคฟเค้กสตรอเบอรี่
เล็กมโน
เจ๊จะได้ใช้ไหมนะ
โอ้ย
แน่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  ไอ้บุญหลงว่ะ
ไม่ใช่เลยรถมานะมอเตอร์ไซค์เข้ามานะ
เจ๊จะตกปลา ตกปลาตกปลา แต่เราไม่มี
ตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆมาอีกแล้วนะครับ ฝนก็ใกล้จะตก
อันนี้ได้จ้ะ ต่อไป
ท้องฟ้าครึ้มๆมาแล้วเห็นไหมครับ
มีเด็กที่ขี่รถไปนั่นเพื่อนที่เรียนพิเศษบ้านพี่แอนด้วยกัน อันนี้อะไรอ่ะชื่อว่า
อันนี้อะไร
Rock
บอกล่ะ
Rock Hello ไหนช้างทำท่าช้างเป็นๆก่อน ช้าง
อุ้ยตั้นโดนอะไรกัดคอ
คันนะกะจะไป เดี๋ยวไปใส่แป้ง
เป็น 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 เป็น
โอ้ยดูมะนาวดิดกมาก
อันนี้มะนาวของยายผกานะครับ
มะนาวแป้นด้วยนะ
ปลูกไว้ฝั่งนี้ เห็นแต่ใบอะมันมีลูกเยอะนะ
ลูกเยอะมากไม่ได้
นี่ เขียวๆเนี่ย นั่นต้นทุเรียนน้ำหน่อยมีลูกไหมฮะ เห็นลูกไหม ทุเรียนเทศ ทุเรียนเทศนะครับ มีลูก อยู่ข้างบนหนึ่งลูก ตอนที่เคยถ่ายไว้มันออกเยอะครับ มีประมาณ 4-5 ลูก มันถ้าจะเน่าร่วงไปหมดละ ทุเรียนเทศ นี่ก็ผักสวนครัวเรานะครับ ผักชะอม ชะอม มะนาว อันนี้ต้นดอกแค คนเมืองเรียกดอกแก ดอกแกนะครับ เอาไปยำ ข้างล่างนี้เป็นต้นดอก ไอ้นี่ต้นมะรุม มะรุม ภาษาเหนือมะค้อนก้อม อันนี้นี่มะกุ่ม ต้นอะต้นผักกุ่ม ผักกุ่มนะครับ ผักกุ่ม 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 นี่ ก็เอายอดอ่อนๆนะครับ
อันนี้ใช่ผักเสี้ยนไหม
เด็ดไปดอง เนี่ยเรามีผักสวนครัวเอาไว้กิน เนี่ยยายพากาก็ปลูกพริกนะต้นเล็กๆก็มีออกลูกแล้วเห็นไหมต้นคะนี้มีลูกแล้ว แค่หัวเข่า
แม่พาน้องไปใส่แป้งก่อนลูก เอาแป้งทาคอน้อง
เร็ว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 
รถมา เดี๋ยวหยุดก่อน ยังไม่ต้องข้าม
เนี่ยยายพากาปลูกฟักทองนะครับ ต้นได้ฝนนะน้ำฝนก็งามเชียว ตรงนี้ก็ปลูกตะไคร้โหต้นฟิกไม่มีใครถอนหญ้าให้เลยเนี่ยนะต้นมะเดื่อมะเดื่อเทศ
ต้นพริกมะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่ง
ฝรั่ง
ไหมเนี่ย
อันนี้มัน มันยังไม่ค่อยออก เหมือนดินมันไม่ค่อยดี
หญ้ามันรกไปหน่อย เดี๋ยวก็โตแล้วได้น้ำฝน
ว้าวทาเต็มเลย
เอาแก้มให้น้องด้วยค่ะเอาถูแก้มให้
เนี่ยต้นตาล ตอนที่แม่ขวัญทำขนมตาลก็เอาเม็ดมาโยนโยนฝั่งนี้ฮะ
ต้นแล้ว
ต้นใหญ่แล้วเนี่ย
ต้น
ต้นตาล
อันนี้มัน อันนี้มันเป็นมะนาวอะไรนะที่เรียกลิมเน็ตใช่ไหม
แม่ขวัญถ่ายต่อ ถ่ายต่อ
ทำไมอ่ะ
ตรงไหน
ตัวนั้นตัวนี้เป็นมะนาวอะไรมะนาวเขาเรียกเลมอนเนตใช่ไหม
เป็นมะนาวลำพูนเนี่ย
ที่มันเหลืองๆอ่ะเหมือนกลิ่นมันเหมือนลิมอนเนตอ่ะกลิ่นมันจะไม่เหมือนกับมะนาวพวกนั้นอ่ะ
ใช่ มันจะลูกใหญ่ ลูก เหลือง
ทีหลัง
นี่ชะอม
ๆชะอมก็ ต้นใหญ่แหละ
นี่ยอดเต็มเลยนะคะนี่ชะอม นี่ค่ะชะอม อันนี้ คือต้นส้มปล่อยส้มปล่อยก็เอาไว้ใส่แกงเปรี้ยวๆนะคะเอายอดเขามาใส่
ฝักก็ ฝักเดือน 5นี่ก็ดีนะครับ
เมล
เอาไว้ใส่น้ำมนต์ อันนั้นผักเหือด ผักเหือดนะครับไว้กินยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆเอาไว้กิน
มันเหม็นจังอะ
เอาไว้แกง ไว้ดอง
ทำไมตัวนี้เหม็น
ถ้าจะทิ้งขยะตรงนี้ก็เลยมีกลิ่นเหม็น
เดซเมล
อันนี้ต้น น้อยหน่า
น้อยหน่าสีม่วง
น้อยหน่าก็ออกกำลังออกดอก อันนี้คือต้นมะละกอที่เรา ใช้ตำกินกันตลอดเลยต้นนี้ จากต้นเดียวตอนนี้แตกเป็น3กิ่ง
คือวิธีทำให้มันไม่สูงแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะก็ต้องตัดตรงกลางออก น้าพองไปกับ ไม่ซอน
หลังหลัง
คือฝั่งถนนนี่ก็
หลังโดนมดโดนมดกัด
เป็นที่ของหลวงอะนะ
เร็วเร็วเร็ว
ก็ปลูกผัก
จะปีศาจจะมาขึ้นมาเนี้ย ปีศาจจะกิน
ป ลูกผลไม้ไว้กินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักต้นสแหล
ดอกสแล
ถ้ามันออกดอกก็เอาไว้ดอกเอาไว้กินได้
เดซเมลอยู่
ตบมือ
โอ้ no
เดี๋ยว
ไอ้
ทางอบจ.ก็ทำถนน
แม่ไข่ไดโนเสาร์แบบเพชร
นะครับขยายถนนกว้างขึ้นนะครับวางท่อเสร็จเรียบร้อย
ไข่ไดโนเสาร์แบบเพชร แต่มันมีดินติดลงมา
ในจินตนาการสูงมาก
แน่ Teerek จะเป็นเด็กที่มโนเก่ง
จินตนาการสูง
นี่ แม่ กลายเป็นไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์
นั่นดูมะม่วงนะครับ
ดกมากเลย
มะม่วงดกเชียวปีนี้
เฮ้ยปูตาย
นี่ดูซากปูสิ
เฮ้ย
อันนี้นะเอาใส่แกงคั่ว
คั่วไก่อ่ะ
ไก่อร่อยแกงคั่วไก่
เขาเรียกใบอะไร โกศลเหรอ
ใบสด
เฮ้ยแม่ตายสองตัว
โกศลจะมีหลายพัน
จ้า
นี่ตัวนึง
พันใบยาวๆแหลมๆก็มี
นี่อร่อยอันนี้อร่อย
อันนั้นต้น
ถ้ากูตายอ๋องอ่ะ
นี่ต้นมะม่วงมะม่วงตาต่อยอดไว้นี่ต้นเดียวมีเยอะมาก
อันนี้ต้องมีทั้งเขียวเสวย
เขียวเสวย
สามฤดูอ่ะ
อย่า
แม่ครับ เวลาใส่แป้งแล้วถูตรงที่มันเรียบๆมัน ลื่นๆดิ
โอเคปิดช่องนะครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ขวัญและน้องตีเล็กทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะเราจะมาทักทายกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ